มืดมาอีกแล้ว โอ้โห ดำปึ๊ดเลยนะฮะ ปกคลุมไปทั่วบริเวณครับคุณผู้ชมดู สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ได้เวลาแล้วนะครับผมสามโมงกว่าๆวันนี้ก็รับหน้าที่แทน ลุงช่างแล้วก็ลุงพันธ์นะครับผมเพราะว่า เขาทั้งสองนั้นไป มุกดาหาร พี่เสือก็จะทำหน้าที่นะไปรับน้องๆนะที่ โรงเรียนมัธยมวานรนิวาสนะครับผม ไปด้วยกันนะครับวันนี้ มีคลิปสามคลิป <laughs> คลิปน้อยมากนะฮะเพราะว่าลุงกับป้าไม่อยู่ นะครับไม่ได้ทำงานอะไรนะฮะนอกจากดูแลพื้นที่เท่านั้นเองนะครับผมนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับล่าสุดนะฮะปล่อยไปตอนบ่ายสามนะฮะ เอ็ม วี เพลงวอนปู่ปาริจิตนะฮะขับร้องโดยป้าแตนนะฮะ เอ็ม วี ตัดต่อโดยเสือพาป้ายนะฮะโอ้สวยงามมากนะครับผม นะรายได้นะฮะจาก ที่ เอฟ ซี นะฮะช่วยกันดูคลิปนี้นะฮะเพลงนี้ ติดด่านให้กำลังใจกันเยอะๆนะฮะตั้งแต่วันนี้นะครับสิบเก้าสิงหาคม ไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะประมาณ นะสองเดือนกว่าๆเนี่ยนะฮะ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะฮะที่มาจากนะคุณพี่ YouTube นะฮะพี่เสือก็จะนะมอบให้กับลุงกับป้านะทั้งหมดเลยนะซึ่งจะจะทราบผลในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับผมนะแล้วก็จะมอบให้เลยเพื่อนะร่วมบวงสรวงนะร่วมงานนะฮะ บวงสรวงปู่ปาริจิตนาคราช ในเดือนธันวาคมเนาะนะเก้าถึงสิบธันวาคมนะครับผม ก็ อย่าลืมติดด่านกันให้เยอะๆนะฮะตอนหัวมันก็จะมีด่านนะฮะพอจบ เอ็ม วี มันก็จะมีด่านตอนท้ายด้วยเนาะอย่าเพิ่งรีบ นะพอเพลงจบจะเพิ่งรีบออกจากหน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะครับผมนะครับ คลิปนี้จะมาขอแจ้งข่าวนะคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่เคยคุยให้ฟังไปแล้วก่อนหน้านี้นะฮะ วันที่ คณะ การแสดงรำนะฮะโขนคชภักศิลป์นะฮะจากราชมงคล นะ ธัญบุรีนะครับมาแสดงวันเกิดลุงช่างนะเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาที่ผ่านมานะฮะช็อตเด็ดช็อตหนึ่งนะฮะ ที่ทุกคนจำได้แล้วก็หัวเราะสนุกสนานขำไปกับหนุมานของเรานะครับนั่นก็คือหนุมานลื่นล้มนะ <laughs> ซึ่งช็อตนี้นะฮะโอ้โหแต่ละช่องในยอดวิวกันหลายหมื่นนะครับ แล้วก็พี่เสือก็ตัดใส่เข้าไปใน เอ็ม วี ด้วยเนาะนะครับ นะท่านที่ดู เอ็ม วี แล้วก็บอกว่าชอบมากเลยดูทีไรก็ไม่เบื่อนะชอบมากเวลานะดูฉากนี้ทีไรเนาะนะครับ มีด้วยนะฮะต้องไปดูนะ เอ็ม วี นะครับ แล้วก็นะ ได้โทรสอบถามนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ <laughs> ว่า หนุมานเนี่ยระหว่างที่วิ่งกลับจากรับ นะรางวัลจากคนดูแล้วเนี่ยนะฮะกลับไปเข้าฉากการแสดงเนี่ย ตอนที่เขาล้มเนี่ยเขาล้มจริง นะหรือว่า มันเป็นแค่ฉากการแสดงเพื่อแบบอยากให้คนดูฮาเฉยๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันนะ อ่ะ เอฟ ซี นะตอนนี้พี่เสือก็ต่อสายตรงหาครูบีมแล้วนะฮะผู้ที่รับบทเป็นหนุมานนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับครูบีม
สวัสดีครับผม
ครับผมมีข้อข้องใจจาก เอฟ ซี คนดูลุงพลป้าแตน หลายหมื่นหลายแสนคนในวันนั้นถามว่า
ครับ
หนุมานเนี่ย ลื่นจริงๆหรือว่าแกล้งลื่นเพื่อให้คนดูตลกครับผม
จริงๆแล้วนะครับ
ครับ
ในในใจเนี่ยคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องสอดแทรกมุกอะไรเข้าไปซะหน่อยไหม
ครับ
ใช่ไหมคือคือในการแสดงเนี่ยเราต้อง entertain อยู่แล้วครับคิดหามุกคิดหาอะไรเพื่อมาสอดแทรกให้คนดูเขาหัวเราะ
ครับ
แต่ทีนี้วันนั้น ด้วยความที่ว่าอยากจะแกล้งลื่น แต่กลับกลายเป็นลื่นจริง ครับเป็นลื่นจริงประคองตัวเองไม่อยู่ครับก็เลย เป็นอย่างในวิดีโอที่เห็นแล้วเราก็เลย ดัดแปลงให้กลายเป็นมุก ให้ทุกคนหัวเราะไป
เออเออ ครับผม
ครับ
โอ
ประมาณนั้น
โอเคนะ เอฟ ซี ได้คำตอบแล้วนะครับผมนะขอบคุณครูบีมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สรุปว่าลื่นจริงๆนะคุณผู้ชมนะไม่ได้แกล้งนะฮะ พอลื่นปุ๊บก็ นะด้วยประสบการณ์ด้วยอ่า อาชีพนักแสดงใช่ไหมฮะก็ต้องแสดงต่อนะแล้วก็ทำกิมมิคนะคือทำเป็นแบบ อะไรนะตีโพตีพายนะเสียใจนะแล้วน่ารักตรงที่ลุงช่างก็วิ่งมาตกรางวัลให้ใช่ไหมฮะแล้วก็ดึงหนุมานขึ้นมานะคุณผู้ชมนะนอกจากนี้นะฮะ ข่าวดีอีกนะฮะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้รับชมนะก็ ปลื้มใจนะชอบการแสดงโขน ของทีมคชภักดิ์ศิลป์มากๆนะก็ได้ตัดสินใจแล้วนะว่าจะมีโขนนะครับ ในงานบวงสรวงปู่ปาริจิตนาคราชในปีนี้ด้วยนะครับผมนะฮะ จะเป็นการแสดงเรื่องอะไรนะ ชุดประมาณไหน นะนักแสดงกี่คนนะฮะต้องรอติดตามนะป้าแตน Channel เป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชมเนาะนะครับ งานนี้สวยงามแน่นอนนะเพราะว่าจะแสดงกลางคืนใช่ไหมมีไฟแสงสีประกอบเนาะนะขนาดกลางวันยังสนุกยังสวยงามขนาดนี้เลยนะฮะถึงแล้ววานอนนะครับผมนะครับ เมื่อกี้นะครับ น้ำมนต์โทรมานะ บอกว่า เลิกแล้วรออยู่ที่เดิมนะครับพี่โอมก็ เลิกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว นะอีกสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับทุกคนนะฮะ ทำไมผมเรามันชี้โดชี้เดจังเนาะ เอฟ ซี อืม ถึงแล้วนะฮะจุดรับเด็กๆนะคุณผู้ชมนะครับ โอ้ย
ร้อย
อะไร
โอ้ยที่เขาเอาน้ำออกหมดแล้ว
ไหน
มันจะนึบๆแบบกรุบกรุบกรุบ
อ๋อชาวก๊วยหนึบก็คือมันไม่เหลือน้ำเหลือแต่เนื้ออย่างเดียวแล้ว
งับงับงับกรุบกรุบกรุบอย่างนี้เลย
อืมกี่บาท
สิบห้าบาท
เอ้าไม่แพงเนี่ยสิบห้าบาท
นี่แหละพวกเฉาก๊วย ผมใช้ตังค์ตัวเองซื้อแต่ก็มีแหละ ให้หลอกกัน
นี่แหละเลนี่แหละให้พี่โอมลดราคาด้วยสุดคุ้มห่อใหญ่
พี่เสือเขา
ลองตามน้ำมนต์ดีกว่า
เสือสนุกดี ผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หน้าดำดำ สวัสดีครับ ออกจากเซเว่นฝนตกนะฮะคุณผู้ชม